สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ ทักแชทกันมาได้เลยครับ ค่ำคืนนี้ลุ้นบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ สิงห์บลูเชลซี ทีมอันดับ ห้า จะเปิดบ้านต้อนรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมรองจ่าฝูง เจ้าถิ่นนับตั้งแต่ได้โทมัสทูเคิลเข้ามาคุมทัพ แปด นัดรวมทุกรายการยังไม่แพ้ใคร ชนะ หก เสมอ สอง คืนนี้ขาดแค่เตียโก้ซินวาที่ยังบาดเจ็บ นอกนั้นพร้อมลงสนาม แนวรุกคาดว่าจะใช้เมสันเมาท์ ติโมไวเนอร์ และโอลิวิเย่ชิลู ส่วนผู้มาเยือนของโอเลกุน่าโซชา แปด นัดหลังสุดรวมทุกรายการไม่แพ้ใครเช่นกัน คืนนี้ยังไม่มีปอป็อกบาที่บาดเจ็บ และรอเช็คความฟิตของเอดิสันคาวานี่ แนวรุกคาดว่าจะใช้บรูโน่เฟอร์นันด์ มาคัสแรชฟอร์ด และอองโตนี่มาซิยาว คืนนี้คาดว่าทั้งสองทีมจะเล่นแบบระมัดระวังตัว แม้ว่าเชลซีจะกำลังเล่นได้อย่างมั่นใจ แต่ปีศาจแดงมีทีเด็ดที่เกมเยือน พวกเขาไม่แพ้ใครมา สิบเก้า นัดติดต่อกัน คืนนี้ปีศาจแดงจะมาเล่นแบบรัดกุม รอตั้งรับแล้วสวนกลับ ผมมองว่าคืนนี้ปีศาจแดงมีดีพอที่จะบุกไปเก็บแต้มในถิ่นเชลซีได้อย่างแน่นอน ผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.